เราอย่าตัดสินลูกในเชิงลบ แต่ เราก็ไม่ควรตัดสินลูกในเชิงบวกด้วยเหมือนกันนะ ดูเจตนานิกกี้ดีๆนะ นิกกี้สอนให้เป็นเชิงบวก แต่ไม่ได้บอกว่าให้คุณไปคาดหวังให้ลูก คุณไปใส่ให้ลูกเป็นในเชิงบวกให้ได้ ตัวร้ายมันเป็นตัวที่แย่นะเว้ย ถึงร้ายก็รักนะ เกเรอย่างไรก็รักนะ นึกออกปะ คือเราเท่ากันในที่นี้คือหัวใจและความรู้สึกและสมองมีฮอร์โมนเหมือนกัน มีความต้องการเหมือนกัน เราต้องการการยอมรับเหมือนกัน อันนี้เข้าใจได้เว้ย แต่ไม่ใช่ว่าไปตัดสินให้เขาเป็นในเชิงบวกเพื่อให้เขาได้รับการยอมรับ เฮ้ย เรามีวิธีการพูดที่แบบเป็นบวกนะ นู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่เป็นการตัดสินเชิงบวกไม่เอา ดังนั้นลูกจะเป็นอะไร ลูกเป็นเลย หมายความว่า ถ้าสมมติเก็บของเล่น แต่อย่าลืมนะ ถ้าคุณบอกลูกว่าลูกเป็นเด็กเรียบร้อยมากเลย แล้วสถานการณ์กลับกัน วันหนึ่งที่เขาไม่ทำขึ้นมา แล้วคุณจะยังไง คุณไปจัดเขาว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นน่ะ คือคนในคลิปอะเขาพูดบอกว่า หนูเป็นเด็กเรียบร้อยนะ แต่วันนี้เป็นคนที่ไม่เก็บของเล่น มานี่มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บ อย่างเงี้ย แล้วเรียบร้อยเมื่อกี้จะพูดทำไม นึกออกปะ ไม่พูดก็ได้ป่ะ มันย้อนแย้งอะ ตี้เป็นคนเรียบร้อยนะ ตี้เป็นคนมีวินัยในการเก็บจานให้พี่ แต่วันนี้ตี้ไม่เก็บอะ ตี้มาเก็บมา ทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไง ไม่โอเคนะ มันเหมือนไปแบกให้เขารู้สึกแบบ เฮ้ย กูต้องเก็บทุกครั้ง กูต้องเก็บทุกครั้งให้ได้ กูต้องเก็บทุกครั้งให้ได้อะ ใช่ค่ะ เหมือนโดนฝังหัวว่าเราต้องเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ตามที่เขาพูด ใช่ แต่ถ้าเราแค่พูดว่าบอกว่า สมมุติหนูเก็บของเล่น ดีจังเลยหม่าม้าชอบ วันนี้หนูไม่เก็บของเล่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวหม่าม้าช่วยเก็บ มีใครอยากช่วยหม่าม้าเก็บไหมคะ อย่างเงี้ย วันนี้หม่าม้าเก็บสีเหลืองแล้วกันเนาะ สีน้ำเงินยังมีวางอยู่นะ เอ๊ะ มีใครจะเก็บของเล่นกับหม่าม้าไหมนะ อย่างเงี้ย พูดเชิงบวกได้ แต่อย่าตัดสินใครในเชิงบวก มันเป็นข้อดี ทำเยอะขึ้น ทำเยอะขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับแล้วเขาทำหรือไม่ทำ มันไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดในใจเขา มันจะดีกว่าหรือเปล่า